ราคาเต็มอยู่ที่ 2,720 บาทนะครับ ช่วงโปรโมชั่นเดือนมีนาคมปี 2023 นี้ลด 25% เหลือ 2,040 บาทนะครับ 2720 ลดเหลือ 2040 นะครับ ราคารายละเอียดโปรโมชั่น ลิงก์นะครับ แล้วก็สเปคไฟฉาย รวมถึงอะไรที่น่าสนใจผมจะให้ไว้ใน description แล้วก็ pin comment นะครับ คร่าวๆเดือนมีนาคมปี 2023 นี้จะมีโปรโมชั่นเริ่มเปิดตัวในเว็บไซต์ตั้งแต่วันที่ 17 มีนานะครับ ตอน 8 โมงเช้าหรือว่าตอน 2 ทุ่มเนี่ยนะผมไม่แน่ใจ แล้วก็ใครที่เป็นสมาชิกระดับเงินนะครับ Silver ขึ้นไปเนี่ยสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 20 มีนานะครับ สิ้นสุดวันที่ 25 ส่วนใครที่เป็นสมาชิกใหม่เพิ่งสมัครเข้ามาก็ เริ่มสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 21 นะครับ 21 จนถึง 25 นะครับ สิ้นสุด ตอน 2 ทุ่มของวันที่ 20 21 นะครับ จนถึงวันที่ 25 ตอน 10 โมงเช้านะครับ สำหรับรุ่นที่มาในเดือนนี้ที่น่าสนใจก็จะมี Baton 3 Ocean Camo นะครับ ตัวนั้นก็จะมีทั้งพรีเมียมนะมีทั้งแบบเป็นตัวที่มันไม่มีตลับเก็บนะครับ ราคาก็ ตัวธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ 2,080 บาทนะครับ ถ้าตัวพรีเมียมอยู่ที่ 3,200 บาท ลด 25% เหมือนกันนะครับ เหลือ 1,560 บาทในรุ่นธรรมดา แล้วก็รุ่นพรีเมียมเนี่ยลดเหลือ 2,400 บาทนะครับ คุ้มมากเลย อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจที่ผมเองก็เล็งไว้คือ Warrior Nano T นะครับ ราคาเต็ม 2,550 ลด 50% เหลือ 1,275 บาท ใครที่ซื้อนะครับเกิน 3,599 ยอดรวมนะ จะได้ของแถมนะครับมูลค่า 510 บาท เป็นนกหวีดนะครับ สีเทาหรือว่าสีดำด้วย แล้วก็จะมีรายละเอียดโปรโมชั่นอื่นอย่างเช่น ลงทะเบียนล็อกอินเข้าไปแล้วแถมนู่นนี่นะครับ เดี๋ยวให้ไว้ข้างใต้แล้วไปดูข้อมูลกันได้เลยนะครับผมมีโปรมีอะไรให้บ้างนะครับ โอเค มาดูกันเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือ Olight Arkfeld UV นะครับ ซึ่งก็จะเป็นไฟฉาย Everyday Carry ตัวที่อัปเดตมาล่าสุดนะครับ ซึ่ง Arkfeld เนี่ยผมเคยรีวิวในช่องไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจะเข้าไปดูรีวิวตัวเก่านะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ Pop up ข้างบนตรงนี้นะครับ ที่มันมี Pop up Suggestion ขึ้นมาก็จะพาไปที่รีวิวตัวนั้น ซึ่งหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไฟฉาย Everyday Carry ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับเหลี่ยมๆ หน้าตาคล้ายๆกับรีโมทนะครับ หรือว่าเป็นไฟฉายที่พกแล้วก็จะแบนไปกับตัวกระเป๋ากางเกงนะครับ มีสวิตช์อยู่ด้านข้างแล้วก็เลือกโหมดได้ ซึ่งรุ่น Arkfeld ปกติเนี่ยจะมีแสงไฟฉายให้ใช้นะครับ แล้วก็จะมีแสงเลเซอร์ให้ใช้งานนะครับ แล้วมี แถบพลังงานบอกถึง 4 ระดับ แล้วก็ชาร์จที่ก้นตรงนี้นะครับ มีคลิปเหน็บแบบนี้ด้วย แต่ในเวอร์ชันนี้นะครับจะมาเป็น เวอร์ชัน UV ก็คือแสงที่ออกมาจากเลเซอร์เนี่ยถูกเปลี่ยนเป็น UV แทนนะครับ แล้วก็จะมีแสงไฟฉาย สรุปง่ายๆคือ Arkfeld รุ่นปกติเนี่ยจะเป็น แสงไฟฉายกับแสง laser pointer สีเขียวนะครับ ส่วนเวอร์ชัน UV เนี่ยจะเป็นแสงไฟฉายกับแสง UV light นะครับ ซึ่งจะมี body สีต่างๆ เช่นดำนะครับ น้ำตาล ส้ม ฟ้า แล้วก็เขียว OD Green รุ่นนี้ก็มีหลายสีด้วยนะครับ ออกมาหลายสีแล้วแต่ผมมีเป็นรุ่นสีดำธรรมดา ก็ผ่านการใช้งานมาพอประมาณนะครับ มาดูกันที่เจ้าตัวนี้เลยคอนเซปต์เขาคือเป็น Dual Light Source นะครับ Rectangular EDC Flashlight ก็คือเป็นไฟฉายทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ที่มีแหล่งกำเนิดแสง 2 อย่างด้วยกันก็คือเป็น LED UV นะครับ แสง UV กับ LED เป็นแสงธรรมดานะครับ ซึ่งในเวอร์ชั่นที่ผมได้มารีวิวในวันนี้จะเป็น Cool White นะครับ ค่า CCT อยู่ที่ 5,700 ถึง 6,700K นะก็คือเป็นแสงค่อนข้างขาวนะครับ ติดเหลืองน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเวอร์ชันที่เป็น Natural White หรือแสงเหลืองอมเหลืองนะครับ จะอยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000K นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Cool White นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดของเจ้าไฟฉายตัวนี้นะครับ สเปคพวกนี้เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใน description กับ pin comment แต่ว่าถ้าเกิดใครจะ pause วิดีโอหรือแคปไว้อ่านก็ได้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเค เรามาดูข้างในกันบ้างนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้เขามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ข้างบนก็จะมีแท็บ คือสามารถจะแกะฉีกแบบนี้ได้เลยนะครับ ใครถนัดฉีกแบบนี้ก็ฉีกไปเลยนะครับ ได้เลย เปิดมาข้างในนะครับ เราก็จะเจอกับตัวถาดกันกระแทกนะครับ พร้อมกับตัวไฟฉายที่ถูกบรรจุมาในกล่องนะครับ ก็ทำให้พกพาเคลื่อนย้ายง่ายนะครับ ตัวไฟฉายมีแบตเตอรี่ built in ภายในนะครับ recharge ได้ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีคำแนะนำนะครับ เขาบอกว่าให้อ่านคำแนะนำก่อนใช้งาน แล้วบอกว่า UV Arkfeld ตัวนี้นะครับ อยู่ในโหมด Lockout นะครับ ให้กดสวิตช์ค้างนะครับ ตรงกลางเนี่ยค้างประมาณ 1 วินาที แล้วไฟฉายก็จะเข้าสู่โหมด Moonlight แล้วก็ทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ชาร์จก่อนใช้งานด้วย ขณะชาร์จอยู่เนี่ยไฟจะเป็นสีแดงนะครับ เต็มแล้วจะเป็นสีเขียวนะครับ ที่ตัวบริเวณ LED แป้นชาร์จ ส่วนสาย USB ก็มีมาให้เรียบร้อยเลยตามนี้นะครับผม อุปกรณ์อื่นๆที่ให้มาในกล่องอีก นอกจากจะตัวไฟฉายแล้วนะครับ ก็จะมีสาย MCC cable เป็น magnetic นะครับ ก็คือด้านนี้เสียบกับแหล่งพลังงาน อะแดปเตอร์หรือว่า power bank นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็แปะเข้าไปตัวนี้เป็น MCC 1A นะครับ แปะเข้าไปก็ถ้าชาร์จอยู่ตรงนี้จะเป็นสีแดง เต็มแล้วเป็นเขียว เสร็จแล้วก็ดึงออกได้เลย นอกจากนี้นะครับก็จะมีคู่มือแนะนำการใช้งานรวมถึงสเปคของไฟฉายนะครับ แยกมาเป็น 2 ฉบับด้วยกัน ก็สามารถจะอ่าน Technical Spec นะครับ วิธีกดใช้งานวิธีชาร์จ วิธีดูแลรักษาในนี้ได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวไฟฉายนะครับ เอาออกมาจากตัวถาดนะครับผม โอเค ตัวไฟฉายก็จะมาในรูปลักษณ์ที่ต่างออกไปจากรุ่นปกตินะครับ รุ่น Arkfeld ที่เป็นเลเซอร์เนี่ยเขาจะใช้ เลเซอร์ไดโอดนะครับอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงด้านซ้ายนี้ ส่วนด้านซ้ายในรุ่น UV เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น UV LED นะครับ ก็จะไม่มี laser pointer แล้ว แล้วก็สังเกตดูว่าตัว Optical ของ Arkfeld รุ่นที่เป็น UV เนี่ยจะมี Optical ที่มีขนาดเล็กกว่านะครับ เล็กน้อย หัวเนี่ยดูเหมือนจะเท่ากันเลยนะ ลองประกบกันก็เท่ากันนะครับ เพียงแต่ว่าตัว Optical ที่เห็นเนี่ยจะเล็กนะครับ ในรุ่นที่เป็นเลเซอร์เนี่ย Optical เขาจะใหญ่กว่า เพราะว่าเขาสามารถจะขยับ Optical เนี่ยเข้ามากึ่งกลางได้มากกว่านะครับ อันนี้ต้องอยู่ด้านข้างเพราะว่าเป็น LED 2ฝั่งนะครับ อันนี้เป็นเลเซอร์ มันก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ริมมาก คือขยับมาตรงกลาง Optical ก็เลยใหญ่ ส่วนอื่นที่ต่างกันอีกครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะสังเกตดูว่าตัวที่เป็นเวอร์ชัน UV เนี่ยจะมีความยาวสั้นกว่าเล็กน้อยนะครับ สั้นกว่าประมาณ 4-5 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเทียบความยาวดู นี่เห็นไหม ก็จะเห็นนะครับว่ามันจะสั้นกว่านิดเดียวนิดเดียวนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่เนาะตามนี้นะ แล้วก็ฐานด้านล่างเนี่ยรุ่นธรรมดาเนี่ยเขาจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับ คือตัว magnetic เนี่ยมันจะเป็นวงกลมเต็มพื้นที่เลย แต่รุ่นที่เป็น UV เนี่ยมันจะหายไปส่วนด้านบน ซึ่งแค่นี้ก็ทำให้ชาร์จได้แล้วนะครับ การวาง stand เนี่ยตัวนี้ทำได้ดีนี้ก็ทำได้นะครับ เพียงแต่ว่ารุ่นนี้มันมั่นคงกว่าเพราะฐานด้านข้างมันกว้างกว่าเยอะนะครับ ก็ลดภาระน้ำหนักไปลดขนาดความหนาไปด้วย แล้วคลิปเนี่ยในรุ่นที่เป็น UV เขาพัฒนามาเป็น two ways นะครับ สามารถจะพก bezel down หรือว่า bezel up ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราชอบแต่ตัวที่เป็น laser version เนี่ยจะเป็นแบบ bezel down เท่านั้นนะครับ โดยรวมแล้วคิดว่า ดีขึ้นนะครับ ออกแบบได้ดีขึ้น แล้วก็ในรุ่นที่เป็น UV เนี่ยด้านข้างจะมีลายกันลื่นด้วยนะ no ring แต่ว่ารุ่นที่เป็น Arkfeld ปกติที่เป็นเลเซอร์เนี่ยไม่มี no ring กันลื่นนะครับ ซึ่งก็เพิ่มความมั่นใจในการจับถือมากขึ้นนะครับ นี้จะมี marking laser บอกเตือนแต่นี้ไม่มีนะครับ ก็โดยโครงสร้างแล้วเจ้าตัวนี้ก็ผลิตออกมาเป็นไฟฉาย everyday carry นะครับ หลักๆ แล้วคือออกแบบมาสำหรับนักเดินทางนะครับ หรือว่าคนที่ต้องการไฟฉายใช้งานที่สะดวกนะครับ มีขนาดไม่ใหญ่มาก น้ำหนักไม่เยอะ แล้วก็ สามารถใช้งานเป็นไฟฉายที่ ใช้ตรวจนะครับคราบต่างๆ เช่นคราบสารคัดหลั่งฉี่อุจจาระเลือดนะครับ หรือว่าเป็น คราบอะไรก็ตามคราบเหงื่อคราบอะไรที่อยู่บนวัตถุอย่างเช่นที่นอนเก้าอี้ หรือว่าบนรถบนโซฟา รวมถึงเป็นรอยมืออะไรพวกนี้นะครับ อาจจะใช้เป็นไฟฉายด้าน การตรวจค้นด้าน นิติวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วคือใช้ตรวจธนบัตรปลอมตรวจรอยซ่อมแซมของวัตถุอะไรพวกนี้ได้ โดยโครงสร้างของรุ่นนี้ก็ใช้อลูมิเนียมอลลอยนะครับ anodize เป็นสีเขียว Olive Dark Green นะครับ บางคนเรียก OD Green บางคนเรียก ODG นะครับ ก็คือให้ทราบไว้ว่าเป็น สีเขียวมะกอกนั่นเองนะครับ ส่วนบริเวณ bezel ด้านบนจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ อยู่ตรงขอบ แล้วก็ตรงขอบ bezel ข้างบนตรงนี้เป็น stainless steel เขาทำ PVD เป็นสีเทานะครับดำเทาๆ จะสังเกตดูว่ามันก็จะไม่ดำซะทีเดียวนะ ตรงนี้จะมี optical lens นะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับจะเป็น optical lens แสงหลักนะครับ ก็ให้แสงอยู่ที่ 5,700K ถึง 6,700K ก็คือเป็นแสงขาวเลย ส่วนด้านขวานี้จะเป็น LED นะครับ UV light นะครับ มี optical เป็น reflector แบบ orange peel ก็ให้แสง UV ที่กระจายนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็ปิดด้วยกระจกโพลีคาร์บอเนตกันกระแทกกันรอยขีดข่วนอีกทีหนึ่ง ส่วนบริเวณด้านข้างของตัวอุปกรณ์จะมี marking UV กับ marking ที่เป็นรูปเหมือนเป็นหลอดไฟนะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนสวิตช์ด้วยการดันนะครับ จากด้านนี้หรือว่าด้านนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัด เพราะฉะนั้นคนถนัดซ้ายหรือขวาก็ไม่เป็นปัญหาแล้ว เพราะว่าสามารถใช้นิ้วหรือว่าเล็บเนี่ยเขี่ยสวิตช์ได้เลยนะครับ จากฝั่งไหนก็ได้ เราจะมี marking เนี่ยชี้ไปในตำแหน่งที่เราต้องการเราก็จะทราบได้ หรือว่าจะคลำดูก็ได้นะครับ ว่าอันนี้คืออยู่ฝั่ง UV อันนี้อยู่ฝั่งแสงหลัก ด้านล่างตรงสวิตช์ตรงนี้จะมีไฟ indicator บอก 4 ขีดนะครับ ซึ่ง 4 ก็คือเยอะนะครับ 1 ก็คือน้อยนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดสวิตช์นะครับ ปรับโหมดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มโลหะ กดลงไปได้เลย แล้วแป้นหมุนตรงนี้ก็เป็นโลหะด้วยนะครับ ลาย CNC ก็ทำออกมาได้ดี แล้วก็มีโลโก้ Olight นะครับ คลิปก็เป็นคลิปที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับ แล้วชื่อรุ่นกับค่า CCT ก็จะแจ้งไว้บนด้านบนตรงนี้นะครับ คลิปเป็น stainless steel สามารถจะพก bezel up bezel down แล้วก็จะมีรูร้อย lanyard 1รูพร้อมกับสกรูฮาร์ดแวร์ แล้วก็แป้นตรงตูดตรงนี้ก็เป็นสายชาร์จนะครับ ก็สามารถจะเอาแปะเข้าไปกำลังชาร์จก็เป็นสีแดงเต็มแล้วเขียวเสร็จแล้วก็ดึงออก แล้วก็ยังคงสามารถใช้งานกับแท่นชาร์จของ Olight ที่เป็นแป้นแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่ารุ่นโอมิโนะเนาะเสียบกับแหล่งพลังงานก็วางชาร์จได้เลยนะครับกำลังชาร์จเป็นสีแดงนะครับ เต็มแล้วก็เป็นสีเขียวนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกได้เลย ง่ายๆเลยนะครับ สะดวกดีมีแป้นนี้นะครับ ก็พันกว่าบาทมั้งนะครับ5โวลต์ 2A นะครับ ก็ชาร์จได้ทีหนึ่ง4อันพร้อมกันเลย ไม่ได้ชาร์จแค่รุ่นนี้อย่างเดียวนะ ชาร์จรุ่นอื่นได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูแสงกันแล้วกลับมาดู user interface กันนะครับผม โอเคนะครับผมก็หลังจากดูแสงกันแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ผมคิดว่ามันเป็นไฟฉายขนาดเล็กน้ำหนักเบาใช้สะดวกชาร์จในนะครับ มี ระดับพลังงานบอกแล้วก็ control ง่ายด้วยนะครับ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบโค้งๆมนๆ ซึ่งงานผลิตดีมากๆเลยนะครับ ตัวของสวิตช์เนี่ยสามารถจะกด lockout แบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ หลังจากล็อกแล้วเมื่อเรากดสวิตช์ลงไปจะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นการบอกให้ ผู้ใช้งานทราบว่าตอนนี้ไฟฉายอยู่ใน status ที่ล็อกอยู่นะครับ ไม่สามารถจะเปิดใช้งานได้เลยนะครับ วิธีจะออกจากโหมดนี้นะครับ หรือว่าโหมด Unlock คือกดสวิตช์ค้างไว้นะครับสักครู่หนึ่งจนกว่าไฟด้านหน้าจะติดขึ้นมาที่โหมด Ultra Low นะครับ แล้วก็จะมีพลังงานบอกทุกครั้งที่เราเริ่มเปิดไฟขึ้นมานะครับ นี่คือ 3 เต็ม 4 ก็คือมี 70-80% นะครับ ไม่เต็ม แต่ว่าก็ถือว่าใช้งานได้ แต่เมื่อไหร่ที่มันลดลงต่ำเหลือ 2 1 แล้วก็แดงเนี่ยก็คือมันวิกฤตนั่นเองนะครับผม การใช้งานของไฟฉายก็คือเพียงแต่ ผลักสวิตช์ไปโหมดที่เราเลือกอย่างเช่นโหมดแสง UV และโหมดแสงหลัก ซึ่งนี่โหมดแสงหลักนะครับไอ้ขีดขีดตรงนี้มันชี้อยู่เนาะเราก็กดสวิตช์ลงไป 1 ครั้งนะครับ แสงไฟก็ติดขึ้นมาที่ระดับล่าสุดที่ใช้งาน ซึ่งระดับที่มีใช้งานในแสงปกตินะครับ ก็คือจะมีโหมด Moon นะครับ1ลูเมนที่ 8 วันนะครับ แสงไปได้ 2 เมตร Low 15 ลูเมนที่ 41 ชั่วโมง Medium ที่ 60 ลูเมนที่ 12 ชั่วโมง 50 นาที แล้วก็ High ที่ 300 ลูเมนใช้ได้ 140 นาที แล้วจะ drop ความสว่างลงเมื่อแบตเหลือน้อยนะครับ อยู่ที่ 60 ลูเมนใช้ได้อีก 20 นาทีนะครับ ส่วนแสงเทอร์โบอยู่ที่ 1,000 ลูเมนนะครับ ใช้ได้ 4 นาที แล้วจะ drop ลงเหลือ 300 ลูเมนใช้ได้อีก 110 นาที อันนี้คือพูดถึงแบตเตอรี่ชาร์จเต็มนะครับ สเปค 87 กรัมหรือ 3.07 ออนซ์นะครับ แล้วก็ความยาวอยู่ที่ 110 มม นะครับ หรือว่า 4.33 นิ้วนะครับ นั่นเอง ก็ไม่ได้ยาวมาก ไม่ได้ใหญ่มากจนรู้สึกว่าเป็นภาระนะครับ แบตเตอรี่ built-in ภายในอยู่ที่ 1,050 มิลลิแอมชั่วโมง 3.7 โวลต์นะครับ โอเคนะ การใช้งานก็คือกดคลิก 1 ครั้งเพื่อเปิดแสงล่าสุดที่ใช้นะครับ กดคลิกอีกครั้งเพื่อปิดนะครับ เวลาเปิดก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นแบบนี้นะครับ ตอนแรกๆประมาณ 4 วินาทีตอนที่เราเปิดใช้งานนะครับ ตามนี้เลย หลังจากเปิดแล้วต้องการจะปรับความสว่างก็กดสวิตช์ค้างนะครับ แสงก็จะเพิ่มความสว่างแล้ววนไปเรื่อยๆตามที่เราต้องการเลยนะครับ อย่างเช่น low นะครับ medium นะครับ high มี 3 ระดับแค่นี้นะ low medium high นะครับ low medium high เอาอะไรก็ปล่อยมือนะครับ ปิดไปเปิดมาจำโหมดเดิม โหมดพิเศษที่มีก็คือโหมด Turbo หรือ Maximum นะครับ โหมด Ultra Low หรือ Moonlight หรือ Firefly นะครับ แล้วก็โหมด Strobe นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็จะกดด้วยวิธีนี้นะครับ โหมด Ultra Low Moonlight Firefly หรือโหมดต่ำมากนะครับ กดด้วยวิธีกดสวิตช์ค้างตั้งแต่ต้นเลยตอนไฟฉายปิด ไฟจะติดขึ้นมาที่ระดับต่ำที่สุดนะครับ1ลูเมน แล้วเมื่อเราข้ามโหมดนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะไม่มีโหมดนี้ให้ใช้ จะเรียกใช้งานใหม่ก็ต้องกดสวิตช์ตั้งแต่ต้นนะครับ ตอนปิด พอมันติดขึ้นมาก็คือเป็น Moonlight นะครับ เบามาก1ลูเมนนะครับ ใช้งานระยะใกล้ๆ อีกโหมดหนึ่งคือโหมด Turbo Maximum หรือว่า Ultra High นะครับ แล้วแต่จะเรียกเลย โหมดนี้กดได้ด้วยวิธีกด Double Tap หรือ Double Click ที่สวิตช์ข้างนะครับ ตอนที่ไฟฉาย Off หรือ On อยู่ก็ตาม อย่างเช่นผมปิด Off อยู่ครับ กด tap tap เลยนะครับ ก็จะไป 1,000 ลูเมนเลยนะครับ 4 นาที หรือเปิดระดับแสงอื่นๆอยู่ แล้วต้องการจะเข้า Turbo Max เลยนะครับ ก็ tap tap เหมือนกันก็แรงเลยนะครับ อีกโหมดหนึ่งคือโหมด Strobe นะครับ โหมดนี้เข้าได้ด้วยการกด Triple Click หรือ Triple Tap ที่ Switch นะครับ ไม่ว่า on หรือ off ก็ตามนะ 1 2 3 นะครับ ก็จะเป็นการเข้า Strobe เลยนะครับ ตามนี้ เปิดอยู่ก็ได้นะครับ ที่ระดับอื่นๆ แล้วอยากเข้า Strobe ก็ 1 2 3 ได้เลยนะครับ Turbo Strobe ไม่มี mem นะครับ ส่วน Ultra Low Moonlight Firefly เนี่ย มันจะจำเฉพาะตอนแรกนะครับ ถ้าเราไม่กดข้ามอย่างเช่นผมกดเรียกมันมาอย่างเงี้ยนะ ปิดไปเปิดมาใหม่ก็ยังมีอยู่ แต่ถ้าผมกดข้ามไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีแค่ Low Medium High แล้วไม่มี Ultra Low Moonlight Firefly ให้ใช้แล้วนะครับ ต้องเรียกใหม่เลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงคือแสง UV light นะครับ ซึ่งแสงนี้มีระดับความสว่างแค่ระดับเดียวนะครับ ก็คือผลักสวิตช์มาที่ UV นะครับ แล้วกดสวิตช์เพื่อเปิด แสงก็จะเป็นแสงระดับเดียว เมื่อผลักสวิตช์กลับไป white light ก็จะเป็นแสงล่าสุดที่เราเลือกอย่างเช่น ผมเลือก medium ระดับกลางไว้นะครับ ที่เป็นแสงขาว ผลักสวิตช์มาก็จะเป็น UV ซึ่งแสง UV เนี่ย ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีนะ สังเกตดูจะเห็นฝุ่นนะครับ บนพื้นผิวนะเห็นฝุ่นเยอะแยะเลย แล้วก็ถ้าใครมีวัตถุอะไรที่มันสะท้อนแสง UV เห็นชัดเลยนะครับ โอ้แบบนี้เป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเรืองแสงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะตรวจจับได้ง่าย หรือว่าอุปกรณ์อื่น ๆ ที่สามารถจะสะท้อนแสง UV เมื่อโดนแสง UV นะครับ นี่ลองดู นี่นะครับ ค่อนข้างสว่างเลยนะครับ คือในที่มืดๆเนี่ยเจอ marking เจออะไรเห็นหมดเลยนะครับ มือผมก็มีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะ บางคนไอ UV เนี่ยมันใช้ตรวจจับพวกสารเรืองแสงหรือว่าเป็นคราบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นคราบปัสสาวะบนชักโครกเงี้ยนะครับ ลองดู อันนี้คือเป็นน้ำมันนะครับ ลองส่อง UV ดูเห็นไหม เหมือนจะเรืองแสงออกมาเลยนะครับ สว่างจ้าเลยนะแต่มันก็ไม่ได้เรืองนะ แค่เหมือนกับเมื่อโดนแสง แต่ถ้าไม่มีแสงมันก็หายไปนะครับ ก็เป็นอะไร เป็นอุปกรณ์ที่ติดตัวได้นะ บางทีแบบไปตามโรงแรมอยากรู้ว่าเขาซักสะอาดไหมอะไรเงี้ยก็ส่องดูที่นอนที่หมอนจะเห็นเป็นคราบน้ำลายเลย หรือว่าเป็นชักโครกอะไรพวกเนี้ย ตอนลองแสงก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะสวิตช์ก็สามารถจะผลักเลื่อนได้เลยง่าย ๆ แบบนี้นะครับ โหมด UV เองเนี่ยเขาเป็น UV light อยู่ที่ 580 มิลลิวัตต์นะครับ ก็ไม่ถึง 1 วัตต์เนาะประมาณครึ่งวัตต์นิดๆนะครับ ค่าความยาวคลื่นอยู่ที่ 365 นาโนเมตร runtime 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่คือ Olight นะครับ Arkfeld UV นะครับ เป็นสี Olive Dark Green สนใจกดคลิกเข้าไปใต้ลิงก์นะครับ ใต้ description คำบรรยาย pin comment ได้เลยนะ แล้วก็ไปสั่งซื้อกันเองนะครับ เดือนนี้ก็มีโปรโมชั่นลดราคาหลายรุ่นเยอะอยู่นะ ยังไงก็ลองเลือกตัดสินใจหาซื้อดูกันเองแล้วกันนะครับ ถ้าชอบนะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมนะ แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ hebi raiden out.